ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน ทำทำไม <laughs> ทำทำไมก็ไม่รู้ครับอยากทำนะครับคึก แม่คนเราเนี่ยพอมันหายป่วยแล้วมันอารมณ์ดีนะครับพอมันอารมณ์ดีแล้วมันก็คึกคักนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าผมกำลังเพิ่งหายป่วยมานะตอนนี้ก็ลมรมดีมากนะครับก็ก่อนอื่นนะขายหนังสือก่อนนะครับเดี๋ยวจะนะเดี๋ยวสำนักพิมพ์จะตีหัวนะครับก็ทรัพย์หุ้นทุนศิลป์นะครับหนังสือรวมบทความเกี่ยวกับมุมมองต่อเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมทุนนิยมหุ้นใดๆด้วยสายตาของศิลปะนะอยากให้อ่านกันมากๆนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยนักอ่านหลายๆคนนะที่ทดลองอ่านแล้วบอกว่าเออมันเป็นหนังสือการเงินการลงทุนที่โคตรเป็นมนุษย์เลยแล้วก็อ่านแล้วทำให้รู้จักผมได้มากขึ้นเห็นมุมมองชีวิตมุมมองการที่ผมมองโลกได้มากขึ้นก็เชิญชวนนะครับเพราะว่านอกจากคุณจะอ่านแล้วได้ความรู้ การการลงทุนเนี่ยคุณยังได้รู้จักผมมากขึ้นด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะตอนนี้ก็คือว่า ปกแข็ง pre-order นะ pre-order นะหนึ่งคุณได้คอร์สออนไลน์ กระบวนท่าการหาหุ้นเด้งสไตล์ลงทุนศาสตร์ ความยาวหนึ่งชั่วโมงมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย แต่คุณได้คอร์สนี้นะบวกกับหนังสือปกแข็งมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะรวมแล้วทุกอย่างแล้วนะลดเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีนะเหลือหกร้อยแปดสิบเองอะ ขายถูกเพราะว่าอยากให้คนซื้อ <laughs> ไม่มีคนอ่านหนังสือเขินนะครับเพราะนั้นก็อยากให้ช่วย <laughs> ใช้คำว่าช่วยเลยเหรอวะอีกอีกนิดนึงนึงจะกราบกราบคนอ่านแล้วนะก็สนับสนุนกันนะครับใครชอบคอนเทนต์ลงทุนศาสตร์ก็สนับสนุนกันได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับช่วงนี้ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะช่วงนี้ไม่มีงานเข้าเลยนะครับต้องขายหนังสือนะขายหนังสือมาจ่ายค่าพนักงานนะครับก็อุดหนุนกันได้นะครับนะอ่ะเข้าเรื่องวันนี้จะจะพูดเรื่องสองอุตสาหกรรมที่ผมโคตร hype เลยนะครับหรือโคตรชอบชอบชอบมากๆนะครับหมายถึงว่าวันนี้อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ถ้าคุณจะลงทุน หรือคุณจะหาข้อมูลคุณจะศึกษาอุตสาหกรรมผมขอแนะนำสอง สองอุตสาหกรรมนี้ครับผมว่าเป็นสองอุตสาหกรรมที่โคตรคุ้มค่าที่คุณจะศึกษา หนึ่งครับอุตสาหกรรม ไอ ที ครับ เอออันนี้ผมพูดใน mention ของหุ้นทั้งโลกนะหมายถึงว่าคุณเข้าใจผมนะคือในวันนี้หุ้นไทยมันมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหุ้นนะนะเวลาผมพูดพูดผมหมายถึงหุ้นทั้งโลกนะวันนี้ตลาดหุ้นที่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนดัชนีหุ้นโลกเนี่ยมันคือหุ้น ไอ ที ทั้งนั้นเลยเนาะชัดที่สุดก็คือ Magnificent Seven นะครับ Google Amazon Meta Microsoft อะไรอีกอะเอ่อ Tesla อะไรว่าไปนะครับ ทุกตัวเนี่ยมันเป็นหุ้น ไอ ที หมด ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรใดๆก็ตามอ่ะมันคือ ไอ ที นะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ ที เนี่ยมันยังเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ผมยังเชื่อว่ามันเติบโตได้อีกเยอะมากกับโลกใบนี้เนาะไหนจะ เอ ไอ นะครับ ไหนจะรถยนต์ไฟฟ้า ไหนจะเอ่อ Internet of Things นะครับ ไหนจะโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ ที่จะเข้ามามีชีวิตในผลประจำวัน gadget อะไรเงี้ยนั้นผมว่าการที่คุณสามารถเข้าใจ environment ของธุรกิจนี้ได้ คุณสามารถเข้าใจได้ว่า เฮ้ย หุ้น ไอ ที มันมีอะไรบ้าง ไอ ที ใน supply chain มันใช้อะไรบ้าง คนไหนทำอะไร คนไหนเก่งอะไร อันนี้เก่งกว่าอันนี้ยังไงเนี่ย ยากนะครับ ไอ ที เนี่ยผมก็ต้องพูดเลยนะว่าผมอาจจะไม่ได้ถนัดมากนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายอะ่ะ วันนี้คุณไปอ่านหุ้นแบบเออหุ้น Intel หุ้น เอ อาร์ เอ็ม หุ้นอะไรอ่ะ หุ้น เอ เอ็ม ดี หุ้น Nvidia เนี่ยมันไม่ได้อ่านเราเข้าใจง่ายๆเหมือนหุ้นค้าปลีกนะ เพราะว่ามันอาจจะมีศัพท์เทคนิคมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะศึกษาเรื่องหุ้นไหนเป็นพิเศษ ผมแนะนำว่า ไอ ที เนี่ยคุ้มค่าจะศึกษา In case หมายถึงว่าในที่นี้ผมพูดอย่างนี้สมมติว่าคุณจะไปศึกษาหุ้นเหมืองแร่อย่างเงี้ยหรือหุ้นปิโตรเคมีอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนะแต่สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้อุตสาหกรรมพวกนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะนิ่งๆแล้วอ่ะมันคงที่ระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าคุณศึกษาหุ้นที่มันเป็น ไอ ที ผมว่ามันยังได้อนาคตอีกยาวไกลที่มีโอกาสที่เออหุ้นเหล่านี้จะเติบโตไปได้อีกไกล หุ้นเหล่านี้มีโอกาสจะให้ผลตอบแทน ห้า เด้ง สิบ เด้ง ร้อย เด้งได้ ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าหุ้นกลุ่ม ไอ ที เนาะไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เนี่ยคุ้มค่ากับการศึกษา อีกกลุ่มหนึ่งคือหุ้นกลุ่มยาครับผมพูดเลยนะว่ายาคือเภสัชภัณฑ์ไม่ใช่การแพทย์นะครับจริงๆหุ้นกลุ่ม Health Care หรือการแพทย์มีหลายกลุ่มนะครับตั้งแต่ผู้ผลิตเภสัชภัณฑ์นะครับผู้ผลิตเอ่ออาหารเสริมเครื่องสำอางอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับผู้ให้บริการทางการแพทย์ก็คือคลินิกโรงพยาบาลนะครับคลินิกเฉพาะทางต่างๆร้านค้าปลีกอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นร้านขายยาเป็นต้นนะครับไปจนถึงประกันภัยทางการแพทย์คือทั้งหมดอ่ะมันนับเป็นการแพทย์หมดคราวนี้ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเวลาเราพูดคำว่า health เนี่ยเราจะนึกถึงแต่โรงพยาบาลเนอะเพราะว่าหุ้นไทยอ่ะหุ้นผลิตเภสัชภัณฑ์ไม่ได้เยอะอ่ะก็จะมีแค่แบบ Health Lead ใช่ไหมมีอะไรกันมี Mega We Care อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะมากนักอะไรเงี้ยนะครับแต่หุ้นโรงพยาบาลมีเยอะแล้วไม่มีหุ้นใหญ่ มี บี ดี เอ็ม เอส มี บี เอส ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดหุ้นไทย แต่ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าหุ้นที่ผมชอบคือหุ้นผู้ผลิตยาครับซึ่งยาในที่นี้เนี่ยต้องเป็นยา original ด้วยนะครับคือเวลาเขาพูดถึงหุ้นยาเนี่ยยาเนี่ยถ้าถือผู้ผลิตยารายแรกสมมติผมคิดศาสตร์ตัวหนึ่งขึ้นมาได้เอ่อ ถูผมชื่อผมคิดยาจิตตุงแป่งมาจิตจิตตุงแป่งเนี่ยเป็นยากินแก้โรคซึมเศร้าจิตตุงแป่งเนี่ยมันผมคิดได้เป็นคนแรกใช่ไหมผมก็ไปจดสิทธิบัตรเออผมจดสิทธิบัตรผมก็ขายจิตตุงแป่งกล่องก่อนนะครับมีสิบเม็ดจิตจิตตุงแป่งของผมเนี่ยเขาเรียกว่ายา original ก็คือยาที่คิดเป็นคนแรก original ก็คือความแบบดั้งเดิมความเป็นจุดเริ่มต้นเนาะนะครับแต่พอมันหมดสิทธิบัตรเนี่ยนะครับบริษัทอื่นๆเนี่ยก็สามารถผลิตยาจิตตุงแป่งออกมาขายแข่งได้นะครับก็จะเรียกว่ายา generic นะครับหรือว่ายาเลียนแบบซึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายนะพอหมดสิทธิบัตรใครก็ผลิตได้นะครับ อย่างพวก เมกาวีแคร์นะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาเป็นยากลุ่มยา generic คือเขาจะผลิตแต่ยาที่มันหมดสิทธิบัตรแล้วเช่นวิตามินนะไอบูโปรเฟนนะครับหรือว่าตัวของแอกโนตินอย่างเงี้ยมันก็เป็นยาที่หมดสิทธิบัตรแล้วคือเขาไม่ได้เสียเงินในการวิจัยและพัฒนายาใหม่ยา original นะครับ ซึ่ง อุตสาหกรรมยา generic เนี่ยก็ค่อนข้างนิ่งเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะช้ากว่าเทรนด์โลกไปเป็น สิบ สิบ ปีนะครับ กลุ่มที่เป็น promising มากๆสำหรับผมก็คือกลุ่มที่เป็นยา original นะถ้าคุณผลิตยาออกมาแล้วยาของคุณน่ะมีความสามารถในการรักษามันสามารถขยายตลาดไปทั่วโลกได้อย่างไม่ยากเนอะเพราะว่าเครือข่ายบริษัทยาพวกนี้มันมีทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแล้วการขายยาเนี่ยมูลค่ามันอยู่ในยาแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องไปตั้งร้านขายยาไม่จำเป็นต้องไปทำการตลาดอะไรเยอะขอแค่ยาคุณมันดีอ่ะยามันจะขายตัวเองได้นะครับ หุ้นในกลุ่มนี้ก็คือเช่นพวก เอ่อแอสตราเซเนกาอะไรอย่างเงี้ยโรสซานอฟี่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเอ่อโนโวนอร์ดิสอีไลลิลลี่ ไฟเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหุ้นกลุ่มที่มันอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ ยุโรปเยอะๆนะครับหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยใช้ความรู้เยอะมาก เหมือนคุณก็ต้องมีความรู้ พิเศษเชิง ไอ ที แต่นี้เป็นความรู้เชิงเภสัชซึ่งผมผมโคตรโชคดีเลยผมจบเภสัชมาคือคุณต้องมีความเข้าใจยาแต่ละประเภทยาแต่ละกลุ่มว่าแต่ละกลุ่มโรคมันมีความสำคัญแค่ไหนมันมีโอกาสจะรักษาหายแค่ไหนยาแต่ละกลุ่มมันมีมูลค่ามากแค่ไหนเออถ้าคุณผลิตยารักษาโรคเบาหวานกับผลิตยารักษาโรคน้ำกัดเท้าได้มูลค่ามันก็ไม่เท่ากันถูกไหมเพราะตัวเพราะตัวความเจ็บป่วยมันรุนแรงไม่เท่ากันมูลค่าตลาดมันไม่เท่ากันนะครับดังนั้นหุ้นยาเนี่ยก็เลยเป็นหุ้นที่มีความซับซ้อนและยากประมาณนึงดังนั้นถ้าคุณจะศึกษาเนี่ยมันคุ้มเพราะว่ามันยังมีโรคอีกจำนวนมากในโลกนี้ที่มันรักษาไม่ได้และยังรักษาไม่หายขาด บางโรคมียารักษาเช่นเบาหวานไขมันความดันที่เป็นโรคยอดฮิตเนี่ย คนมันก็ยังไม่หายเขาเรียกมันมันคนไม่ปรับพฤติกรรมเนอะหรือว่าเอ่อโรคที่ไม่รักษาไม่หายเลยแน่ๆอย่างมะเร็งอย่างเงี้ยส่วนใหญ่รักษาไม่หายก็ยังมีการผลิตยาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำตลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยยากลุ่มนี้เนี่ยมัน promising มากๆในระยะยาวเพราะว่ามันยังมีการคิดค้นยังมีการตามหาคืออุตสาหกรรมมันไม่นิ่งอ่ะมันไม่หยุดแต่ไอ้ความไม่หยุดนี่มันยากนะเพราะมันมีเวลามีสิทธิบัตรใช่ไหมคุณต้องทำความเข้าใจธุรกิจ มันก็ยาก ยากกว่าหุ้นที่สำหรับผมคือ dead แล้วตายแล้วหุ้นจากหุ้นกลุ่มที่ผมเรียกว่าตายแล้วอย่างเช่นหุ้นค้าปลีกอย่างเงี้ยนวัตกรรมวิธีการในการทำธุรกิจเนี่ยมันตายแล้วมันนิ่งแล้วมันเข้าใจทุกคนในโลกเนี่ยเข้าใจหมดว่าเราจะขยายแฟรนไชส์เนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรทำอย่างไรคือทุกอย่างเนี่ยมันนิ่งแล้วเหลือแค่ว่าคุณจะ implement ยังไงนะครับดังนั้นหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราคิดอีกแบบนึงเราต้องไปดูกลยุทธ์ทางธุรกิจดูการทำดูนู่นนี่นั่นแต่ทุกอย่างมันค่อนข้างอยู่ในเฟสที่ predictable คือมันเข้าใจได้ง่ายพอมันเข้าใจได้ง่ายเนี่ยอัตราการเติบโตอะไรของมันเนี่ยมันค่อนข้างจับต้องได้ชัดเจนมากแต่ ไอ ที กับยาเนี่ยมันมีโอกาสจะระเบิดมันมันมีโอกาสอย่างนี้มันจะมีโอกาสสิ่งที่เรียกว่า value transferring คือการย้ายคุณค่าทั้งหมดจากตลาดหนึ่งมาไว้อีกตลาดหนึ่งนะคุณคิดเหมือน ไอ ที อ่ะ มันเหมือน ที่ iPhone อ่ะกินมือถือดั้งเดิมทั้งหมด แล้วสร้างตลาด iPhone ขึ้นมาใหม่ มันคือแบบนั้นน่ะเออหรือว่ารถไฟฟ้าที่เราจะเปลี่ยนจากรถยนต์สันดาปมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดหรือว่ายาบางตัวเก่าๆที่ใช้ไม่ได้แล้วมันก็จะ value transfer มายากลุ่มใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ย มันมีมูลค่ามหาศาลแล้วมันสามารถสร้างการเติบโตมูลค่ามหาศาลได้ในระยะยาวได้ซึ่ง promising มากๆและเป็นสองพันยี่สิบสี่คือเป็นวันนี้เนี่ยแต่ก่อนผมจะพูดว่าผมชอบหุ้นค้าปลีกโรงพยาบาลขนส่งร้านอาหารเอ่ออุปโภคบริโภคใช่ไหมครับโรงแรมประกันอย่างเงี้ยผมบอกว่าผมชอบประมาณสักแปดกลุ่มวันนี้ผมผมฟันธงเลยว่าผมชอบสองกลุ่มครับคือ ไอ ที และเภสัชภัณฑ์สองกลุ่มนี้คือผู้ชนะณวันนี้เป็นปัจจุบันมากๆแต่ยากดังนั้นถ้าคุณจะศึกษาหุ้นนะผมพูดได้เลยว่าสองกลุ่มนี้คุ้มค่าจะศึกษาเพราะว่าศึกษาแล้วใช้ได้เยอะใช้ได้นานโอกาสในอนาคตยังไปต่อได้ถ้าคุณไปศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจสันดาปอย่างเงี้ยโอกาสข้างหน้าถ้าเขาบังคับเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหมดธุรกิจมันจะหดอุตสาหกรรมมันจะหดเล็กลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่วันนี้สองกลุ่มนี้เนี่ยมันยังไม่มีเทรนด์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนอกจากมันแข่งกันเองในอุตสาหกรรมดังนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าจะศึกษาสองกลุ่มนี้ผมไฮป์มากๆและผมชอบมากๆนะครับก็คือ ไอ ที และเภสัชภัณฑ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นไอเดียใหม่ที่ไม่เคยพูดที่ไหนแต่ชอบมากๆมาสักพักแล้วนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะไปศึกษากันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใครอยากสนับสนุนลงทุนศาสตร์วันนี้นะครับก็สามารถซื้อหนังสือของผมได้นะครับหลายหลายช่องเขาจะมีปุ่มแตงใช่ไหมปุ่มสมัครสมาชิกนะครับซึ่งผมทำไม่เป็น <laughs> ผมพยายามทำแล้วมันทำไม่เป็นนะผมเหนื่อยผมก็เลยเออเออเออขายหนังสือแล้วกัน <laughs> เหนื่อยอ่ะทำไม่เป็นอ่ะไม่ทำและเลิกนะครับก็ขายหนังสือก็ใครอยากสนับสนุนนะก็ซื้อหนังสือผมได้นะครับถ้าใครบอกโอ๊ยปกแข็งมันแพงนะครับไม่อยากเรียนออนไลน์ด้วยไม่ได้อยากจะรู้อะไรชีวิตผมขนาดนั้นก็อ่ะซื้อปกอ่อนก็ได้สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับราคาก็ถูกเหมือนกันนะครับก็เชิญชวนนะครับตอนนี้ส่งฟรีนะยัง pre-order ได้ถึงประมาณวันที่ห้ามิถุนายนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เชิญชวนนะครับฝากอุดหนุนผมด้วยนะสวัสดีครับทุกคนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST